เข้ามาวัดแล้วก็งานเรื่องเงิน อะไรทุกอย่างวางก่อน เข้ามาวัด ตรงนี้มาวัดมาสร้างบารมีนะ คิดว่าเรามาสร้างบารมี นะในการปฏิบัติธรรม อย่าคิดว่าเรามาแก้เคราะห์กรรม นะถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็ไม่เกิดปัญญาเราต้องคิดว่าการที่เรามาวัดมีโอกาสโชคดีกว่าคนอื่น นะที่เราได้เข้ามา ตั้งใจรักษาศีลแปด <coughs> อานิสงส์ของศีลแปดเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า มันมีมุน
ศีลแปดนั่นแหละท่าน
เดี๋ยวโยมแม่เดี๋ยวอาตมาจะพูดให้ฟัง นะ ก็การฟังธรรมก็ นะการที่เรามีการถ้าเราจะเป็นผู้พูดที่ดีน่ะ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย นะ ตอนนี้พอโยมแม่ขัดนะอาตมา คำมันติดไงโยมแม่เข้าใจป่ะ คืออาตมา พูดกระตุกกระกักมันจะติดมันจะชะงักอะใช่ป่ะเพราะว่าอาตมาไม่มีใบลานเทศ ใช่ป่ะแต่อาตมาจะใช้ จากนี่แหละ ตรงหน้านี่แหละวันนี้มีปัญหามีความทุกข์อะไรทำไมถึงต้องมาปฏิบัติธรรมเนาะ ก็พระพุทธองค์บอกว่า อานิสงส์ของศีลแปดเนี่ย บุคคลที่รักษานะย่อมมีอานิสงส์มาก ทำไมถึงมีอานิสงส์มาก เพราะว่าคนเราคุณโยมแม่ลองคิดดูว่า ถ้าเกิดเราได้มาปฏิบัติรักษาศีล หนึ่ง ความบริโภคความกังวลภายในจิตใจเราน้อยลงนะอานิสงส์ของศีลเนี่ยสามารถ ทำดลบันดาลให้เราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยนะ มันก็ดีขึ้น มันจิตใจมันดีขึ้นคุณโยมยิ่งศีลแปดนะเป็นศีลที่คนทำได้ยาก มางดข้าวเย็น มันก็ลำบากมันหิวคนเคยกินตอนเย็นเนาะ มันหิวนะและใช่ไหมหนุ่มตอนเย็นเป็นมื้อที่อร่อย ส่วนมากร้านอาหารที่อร่อยเนี่ยเปิดตอนเย็นทั้งนั้นเลย เห็นไหมแล้วเรามาต้องมาอดเห็นปะอันนี้เราชนะเราเริ่มชนะใจตนเองละมาอดทนหน่อย ต่อมา จากที่เราเคยแต่งทาปากทาคิ้วเขียนตา เขาเรียกอะไรถักเปียตักผมใช่ไหมนุ่งห่มอะไรที่มีเครื่องประดับตอนนี้เราก็ถอดหมด เหลือแต่ความเรียบง่ายที่อาตมาบอกโอ้มองดูนะมันสะอาด นะมองดูมันดูเรียบง่าย ในที่สุดแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย ข้อสุดท้ายเนี่ยจากที่เราเคยอยู่สบาย อยู่บ้านนอนฟูกนอนหมอน จะทำอะไรก็ตามอำเภอใจใช่ไหมตอนนี้เราต้องมานอนพื้นแต่ที่นี่ดีหน่อย มีมุ้งลวด เห็นไหมมีเตียงมีผ้าห่มหมอน ถือว่าที่นี่เป็นโอกาสดีเป็นบุญของเราแหละที่เราได้มาปฏิบัติที่นี่ถ้าไปที่อื่นบางทีศีลแปดเนี่ย ต้องอดทนจริงๆนะ บางทีนอนกับยุงนอนบางทีพื้น หมอนบางทีก็ บางที่ไม่มี ต้องเอากระเป๋าผ้าที่เตรียมมาหนุนหัว ความลำบาก วันนี้เราก็ทำไมถึงตรงนี้มันเป็นบารมีคุณโยมยิ่งเราทำสิ่งที่บุคคลอื่นทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นบารมี ตอนนี้บารมีตรงเนี้ยมันจะส่งเสริมชีวิต ที่บอกว่า คุณโยมบอกว่ามีเคราะห์กรรม ใช่ไหม มีเคราะห์กรรม ใครบอก ฮะ ใครบอก พระบอกว่า
ให้มาปฏิบัติ
ให้มาปฏิบัติ
ได้ ปฏิบัติถือศีล
ถือศีลแก้
ได้
เคราะห์กรรม
ได้
แล้วเคราะห์กรรมคืออะไรชีวิตตอนที่นั้นอ่ะมันเป็นเคราะห์กรรมเพราะยังไงมัน ที่มาเนี่ย มันมีปัญหาชีวิตหรือยังไง
ใช่เราเป็นทุกข์
เป็นทุกข์
คือว่าค่ะเป็นทุกข์ก็มี อะไรไม่รู้มันติดอกติดใจมันนะมันไม่ค่อยสบายใจ มันอึดอัดอึดอัดบางวัน
อันนี้ไม่ใช่เคราะห์กรรม ไม่ใช่เคราะห์กรรม ที่ไม่สบายใจ หนึ่ง เพราะเราไม่มีสติ ลองสำรวจตนเองดู ที่เราไม่มีสติเนี่ยจิตมันก็เลยเป็นทุกข์ใช่ไหมเราไม่สบายใจแล้วเราไปโทษเคราะห์กรรมไม่ได้ เคราะห์กรรมดวงชะตาความบังเอิญไม่มี ในศาสนาพุทธไม่ได้สอนสิ่งนี้ ทุกอย่างมีเหตุ นะที่เราไม่สบายใจเพราะว่าบางทีเรา คิดจนเรา เครียด ใช่ไหมยิ้มยิ้มยิ้มแปลว่าใช่อาตมาตอบตรงประเด็น ที่เราเครียด มันเป็นเพราะอะไร
ก็เราคิดมาก
ฮะ
ไม่
เพราะเราวางไม่ได้
มันนึกอะไรขึ้นมามันก็
ใช่ไหม ระวังไม่ได้ทำไมมันถึงวางไม่ได้ มันไม่มีสติ
ไม่มีสติ
ใช่ไหมตอนนี้พระท่านบอกว่าให้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ดีอนุโมทนากับท่านที่ท่านแนะนำนะ แต่ว่าควรจะชี้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นการสร้างกรรมใหม่ การแก้กรรมแก้ไม่ได้ แก้เคราะห์แก้ไม่ได้ ทุกคนทำสิ่งใดไว้ย่อมได้สิ่งนั้น ถ้าทำดีก็ดีไปเลยถ้าทำไม่ดีก็ไม่ดี ฉะนั้นการกระทำของเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำคำพูดเนี่ย ต้องมีสติ พยายามทำให้มันดีไม่งั้นจะเป็นกรรมคุณโยมมันจะเป็นกรรมและเราแก้มันไม่ได้ ทีนี้การแก้กรรมเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า มันไม่มีหรอก เคราะห์กรรมเนี่ย มันมีแต่การที่เราต้องใช้ผล เราต้องมาใช้ การแก้กรรมที่สุดก็คือการใช้ทำใจยอมรับตามความเป็นจริง มีสติ ในการใช้ชีวิต ถ้าเรามีสติในการใช้ชีวิต อะไรเกิดจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี เห็นไหมเราก็เข้าใจ จิตใจเราพอมันขาดสติ สติคือการระลึก นะเราระลึก ที่เราคิดน่ะเพราะเราระลึกไม่ได้ว่าเราคิด เราลองระลึกดูดิ เรามาดูตนเอง ระลึกที่ตนเองอ๋อจิตนี่มันคิด ไม่ให้มันคิดได้ไหม ไม่ได้ มันยังไม่ตายใช่ไหม คนที่ไม่คิดไม่มี คนที่ยังเป็นเนี่ยต้องคิดทั้งนั้น นอกจากคนตาย ใช่ไหม คนตายเท่านั้นที่เขาไม่คิดฉะนั้นต้องเข้าใจว่าจิตเนี่ยมันต้องคิด มันต้องคิดหน่อย แต่ว่าคิดแล้วเนี่ยพยายามรู้ว่าเรากำลังคิด นะ การแก้กรรมอยู่ตรงนี้รู้จักความคิด ถ้าเรารู้จักความคิดมันก็จบ คุณโยมลองสำรวจดูว่า เราประพฤติปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ย อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้จิตใจเป็นกุศล ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่สามารถ ความทุกข์ภายในจิตใจเนี่ย มันก็มีความไม่สบายใจ เรามาปฏิบัติธรรม เรานำความสุขความสบายมาเนี่ยเราเข้าถึงเนี่ยคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เพื่ออะไร เพื่อเอาท่านเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เอาท่านมาไว้ในใจ อย่าไปคิด เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว เรานำเรื่องอดีตขึ้นมาคิดใช่ไหม ใช่ไหมที่มันผ่านมาแล้วทุกคนน่ะ ทุกคนที่มีความทุกข์ในปัจจุบันน่ะส่วนมากนำสิ่งที่ผ่านมาแล้วมาคิด วัยรุ่น ก็เอานำอนาคตมาคิดมันก็ทุกข์ อายุมากนำอดีตมาคิดมันก็ทุกข์ เพราะมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมจิตใจมันไปคิดอ๋อ เดี๋ยวฉันจะ ต้องสิ่งนี้ต้องเอาสิ่งนี้ให้ได้อันนี้เรื่องอนาคต อันนี้ผ่านไปแล้ว เราก็หยิบขึ้นมา เห็นปะ นี่แหละที่บอกพระอริยเจ้าท่านสละท่านไม่หยิบฉวย ไม่เอาอารมณ์เก่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็คือผ่านก็คือจบ ให้มันจบนะถ้ามันไม่จบเราขาดทุนเราจะเป็นทุกข์ จริง ฉะนั้นการแก้กรรมเนี่ยถ้าเรามีสติ มันก็สร้างกรรมใหม่ในตัว นี่ตรงนี้เรามาเข้าวัดมาสำนักเนี่ย เราจะมาสร้างบารมีสร้างกรรมใหม่ สร้างบุญใหม่ ต่อจากนี้ไปสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านไป พยายาม มีสติ ถ้าไม่มีสติจิตมันก็ไม่สบาย ฝึกสติ การปฏิบัติธรรมคือเจริญสติใช่ไหม ให้มีสติให้เจริญสติยิ่งๆอย่างโยมแม่เนี่ยอาตมามองรู้เลยเป็นคนใจร้อน ชัดเจนเลย ใช่ไหมใช่ไหมพูดถูกไหม ฮะ ร้อน ดูอากัปกิริยามองปุ๊บตอนนี้มันก็บ่งบอกว่า โยมแม่เนี่ยเป็นคนใฝ่บุญจริงแต่ลุกลี้ลุกลน ใช่ไหม ฉะนั้นต้องปรับปรุงและพยายามนิ่งให้เป็น ถ้านิ่งเป็น มันจะจริง มันจะจริงโดยคือมันดูน่าเคารพอ่ะ เป็นผู้สูงวัยที่น่าเคารพ น่ากราบไหว้โอ้ท่านมีความรู้ท่านเป็นเจ้าพิธี ท่านนิ่งได้ถ้าท่านนิ่งได้ใจท่านก็เย็นได้ ใช่ไหม นี่จุดอ่อนนะยายแม่ อาตมาเห็นจุดอ่อน ก็พยายาม มันก็บอกว่าเราไม่มีสติ ใช่ไหม พระพูดมาก็สวนคำเลย เห็นไหม ตอนนี้เราก็มีสติเรามีสติถ้าเรามีสติ มันนิ่งได้นะ มันย่อมเห็นตามความเป็นจริงยมแม่ สรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราไม่เห็นตามความเป็นจริงอ่ะเพราะเราไม่นิ่ง จิตเราไม่นิ่งพอจิตเราไม่นิ่งมันก็ไม่เห็นตามความเป็นจริง ฉะนั้น เราอย่าไปโทษเคราะห์กรรม เรามาวัด ไม่ใช่มาเพื่อปฏิบัติไล่เคราะห์กรรมนะ ไม่ใช่นะโยม อาตมา จะให้ความเข้าใจความเห็นที่ถูกต้องเรามาเนี่ย เรามาปฏิบัติบูชา เป็นปฏิบูชาที่โยมแม่รวยนำสวดนะอาตมา ว่าไพเราะนะคำนี้ คำนี้เป็นคำที่ลึกซึ้งไพเราะ มันมีอยู่สองอย่างคืออามิตรบูชาเนี่ยที่เราเอากับข้าวเอาปิ่นโตมาถวายเนี่ย เอาเครื่องหอมดอกไม้ธูปเทียน อันนี้ยังเป็นสิ่งที่หยาบพระพุทธองค์บอกว่าเป็นสิ่งที่ต่ำ ยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้บูชาเราโดยแท้จริง ตอนนี้7 วันที่เรามาเนี่ย มันสุดยอด เราสละมา เรามีความกล้าหาญบ่งบอกถึงความที่เราตั้งใจ เสียสละความสวยความงามทุกอย่าง มาปฏิบัติ มาอยู่คนเดียว มาอบรมสติ ถ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาเห็นเขาก็อนุโมทนาบุญ แม้ตัวพระอาตมาเองเนี่ยอาตมาก็ชื่นชม เพราะน้อยมากโยมต้องคิดดูว่าคนเรานะ ชีวิตเนี่ย1 ในล้านนะคุณโยม1 ในล้านนะ ทำไมถึงน้อยมากอ่ะ เพราะคนส่วนมากหลงในความสุขใช่ไหม เมื่อสุขสบายเมื่อสบายใจ ไปเข้าทำไมวัด ไปกินที่นู่นไปเที่ยวที่นี่ดีกว่า สบายใจ แต่พอถึงตราบใด ที่ชีวิตตันเครียด ไม่สบายใจนึกถึงวัด นึกถึงพระ นึกถึงการปฏิบัติธรรม นะ ฉะนั้นหนุ่มฟังไว้ก็ อย่าประมาทในวัย แม่เขาก็ดีและอนุโมทนาบุญเราอย่าประมาทในวัยเราก็อยู่บ้านเราก็ทำหน้าที่ของลูก แล้วการปฏิบัติธรรมมันทำได้ทุกที่แหละ จะบวชไม่บวช จะปฏิบัติถ้าเราตั้งใจเหมือนกัน ไม่ใช่นุ่งห่มไม่ห่มผ้าเหลืองผ้าขาวไม่เกี่ยว ตัดผมตัดเล็บโกนหนวดทุกอย่างมันไม่เกี่ยว เราไปตัดผมเราไปลอยเพื่ออะไร ไปลอยทำไม เชื่อมีเหตุผลหรือว่าฟังเขามา ถ้าเราฟังเขามาแปลว่าเราไม่มีปัญญา เรางมงาย ใช่ไหม ตอนนี้เราทำอะไรมันต้องมีเหตุผลต้องมีสติ เราตัดเพื่ออะไร ต้องตอบตนเองให้ได้นะต้องถามตนเองบ่อยๆถ้าเราถามตนเองตอบตนเองได้ มันก็เป็นคำตอบ ตอนนี้ไม่ต้องไปถามพระ ไม่ต้องให้ใครช่วยเหลือช่วยตนเองเป็น นะเห็นนะ ช่วยตนเองให้กำลังใจตนเองเป็น เมื่อวานโยมเขามีความทุกข์เรื่องลำไส้ ไปหาหมอ แต่มาไปเห็น เศร้าหมองรู้สึกมองแล้วดูคล้ำมันมืดนะคุณโยม ก็ไปคุยอยู่สักพักหนึ่งประมาณ20 นาที หน้าตาดีขึ้นสดใส ร้องไห้ อยากจะตาย โอ้ คุยกับอาตมานะอาตมาโอ้ยจะรีบตายไปไหน นะไม่ตายมันก็ตายอยู่แล้วจะรีบตายไปไหนบอกประชดชีวิต เครียด กังวลเรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพเป็นห่วงครอบครัวอะไรหลายๆอย่างปัญหาเห็นไหมทุกคนมีความทุกข์นั้นเลย ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ อาตมาเลยบอกว่าโยม เราไม่ทุกข์เรื่องลำไส้เดี๋ยวก็ไปทุกข์เรื่องอื่นอีก ใช่ไหม มันทุกข์เรื่องนี้มันไม่จบเดี๋ยวมันก็ไปทุกข์อย่างนี้อีก เอ้า แล้วจะทำยังไงอ่ะ มันก็ทุกข์อยู่เงี้ยมันทุกคนแหละ ตอนนี้ไปดูคน ที่เขาลำบากที่เขาแย่ ที่เขาลุกไม่ได้ที่เขาต้องกินด้วยสายยาง ที่เขานอนเป็นอัมพาตเนี่ย ใช่ไหม คนนี้เขาทุกข์นะคุณโยมเขาพูดไม่ได้ เขาไม่สบายใจไอเรายังพูดได้เราสามารถเดินมาวัดได้ แต่เขาไม่สามารถมาวัดได้คุณโยมเขาทุกข์ ปังตายนะบนเตียงคุณโยมเห็นไหมให้มองไปเห็นจุดนั้นคุณโยมมันยังเล็กน้อยของการทุกข์ตรงนี้นะ ยังเล็กน้อยยังมีคนที่ลำบากกว่าเราเรามองในจุดนั้น มันจะเป็นกำลังใจให้กับเรา แต่ถ้าเราไปมองจุดที่เขาดีกว่าชีวิตเขาประสบความสำเร็จ เขาดีกว่าเรา ตรงนี้เราจะเกิดการเปรียบเทียบ เราก็ไม่สบายใจ ใช่ไหม ถ้าเราไม่เปรียบเทียบเราเห็นคนที่เขาลำบากกว่า เราต้องยอมรับว่า ทุกข์มันเป็นโดยปกติ คำว่าทุกข์นะทุกข์นี่คือความไม่สบายใช่ไหม ไม่สบายของกายความไม่สบายของใจ ใช่ไหมความไม่สบายใจนี่คือเราต้องมาเอามีสติเข้ามารู้จัก ที่เราไม่สบายเพราะเราที่เราไม่สบายใจเพราะเราขาดสติ ถ้าเรามีสติ มันไม่ทุกข์หรอก นะเห็นทุกข์เข้าใจทุกข์ ไม่ได้หนีทุกข์ ดูในทุกข์อ๋อมันทุกข์อย่างนี้ก็ดูดูมันทุกข์อย่างนี้ อ๋อ อันนี้มันเครียดเอามันเป็นอย่างนี้เหรอเอามันไม่สบายเป็นอย่างนี้ให้รู้เมื่อเรารู้มันก็จบ มันไม่ปรุงภาษาพระมันไม่ยืดยาว ใช่ปะ ไอเรานี่พอเรานี่ปุ๊บมันเป็นเรื่องเป็นราว ยิ่งหนักแบก โอ้ถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีก ใช่ไหม ถอนหายใจมองดู มันแน่นนะคุณโยม เพราะเราไม่สบายใจ ไม่สบายใจ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ก็ขอให้คุณโยมตั้งใจการมีสติ เคยเจริญสติมาไหม เคยนะพอเข้าใจเคยฟังธรรมเคยผ่านครูบาอาจารย์มาอายุการประสบการณ์ปฏิบัติธรรมเชื่อว่า ทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว ทุกคนอาจเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ครูบาอาจารย์ ธรรมะหาฟังง่ายท่านก็เทศได้หมดแล้วทุกอย่างท่านก็สอนได้หมดแล้วใช่ไหม แต่นี้เหลือที่เรา เหลือที่เราอย่างเดียว เราฟังธรรมเรายังดับทุกข์ไม่ได้ เพราะอะไร ฮะ เพราะว่าเราไม่เคยฟังเสียงหัวใจตนเอง เราฟังภายนอกเราเปิดฟังท่านเทศน์จิตอาจจะสบายช่วงขณะเพราะว่าจิตไปอยู่กับเสียงธรรม แต่พอไม่มีเสียงธรรมทุกข์อีกแล้ว พออยู่คนเดียวทุกข์อีกแล้วเห็นไหม หลายคนญาติโยมที่คุยกับอาตมาเป็นโรคความเครียด เป็นโรคซึมเศร้า หลายๆคนช่วงนี้ยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะ โอ้น่าสงสารน่าสงสาร เนาะ ก็ขอให้มีการเจริญสติ ไม่เป็นไรอะไรที่ผ่านแล้วก็ผ่านไปต่อจากนี้ไป7 วันเราตั้งใจอุทิศบำเพ็ญให้เต็มที่ แล้วก็แบ่งกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศบุญ เราว่าเราเอาชีวิตเอาร่างกายมาปฏิบัติรักษาศีล ถ้าท่านเห็นดีแล้ว ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญในกุศลผลบุญนี้ นะในเรื่องเลิกอะไรเรื่องตัดอะไร หยุดซะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผล วันนี้โยมเข้ามาที่นี่ อยากให้คุณโยมมีความเห็นดวงตาที่ใสขึ้น หลายๆคนไปหลายๆที่พระอาจจะไม่พูดอย่างนี้ ไม่มีใครสอนบางทีเขา พูด เปรยๆหรือว่าไม่ได้ลึกลงไปแล้วก็ บางทีก็เพื่อลาภสักการะแต่นี่ให้แต่ธรรมะล้วนๆให้แต่ความจริงใจ มีบุญได้มาพบเจอกันที่นี่ เพราะพรุ่งนี้อาตมาก็จะไปแล้ว ถือว่ามีบุญได้ยินได้ฟังแล้ว นะ ไม่มีอะไรที่บงการชีวิตเราเคราะห์กรรมไม่มีไม่มี ถ้าเราคิดดีทำดี มันดีปัจจุบัน ตัวเราเองเป็นผู้กำหนด สวรรค์เกิดอยู่ในอก ที่โยมแม่บอก นี่แหละคือสวรรค์เป็นบุญความสบายใจ นรกคือความทุกข์ความเครียดความอิจฉาความตระหนี่ ความเศร้าหมองความ พยาบาทความเบียดเบียนนี่คือนรก นรกนะคุณโยมแม่ นี่อยู่ในใจแล้ว เป็นมนุษย์ แต่ตกนรก ฉะนั้นต้องรักษาใจตนเองให้อยู่ในสวรรค์ตลอด จิตที่อยู่ในสวรรค์เนี่ยต่อไปมันก็จะดี มันก็จะส่งผลให้เราชีวิตเราดีถ้าจิตใจเราดี ทุกอย่างก็ดี แม่อาตมา ย้อนไปนิดนึงว่า เครียดแต่ก่อนที่อาตมายังไม่ได้ให้การปฏิบัติธรรมกับท่าน ทุกวันนี้ชีวิตยังแม่ดีขึ้น ดีทุกอย่างหน้าตาผ่องใสจิตใจ ดูแลอาตมามีความสุขโอ้ยมแม่อิ่มบุญจังเลย พอมองแล้วมีความสุข มองแล้วมันบ่งบอกว่าคนมีบุญคุณโยมคนมีบาปมีบุญเนี่ยมันดูออก โยมแม่เขาก็ไม่ทิ้งการปฏิบัติ การไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแบ่งบุญกุศล เนี่ยต้องทำประจำ ไอ้สมาธิเนี่ย ถ้านั่งไม่มีเวลานั่งก็ขอให้เรามีสติ ว่าเราทำอะไรอยู่ เราห่มผ้า เราหวีผม เราอาบน้ำ เราหยิบขัน เรากำลังเดินสวมรองเท้า ขึ้นรถลงรถ ให้มีสติ นี่คือการเจริญสติอยู่ตรงนี้ นะ ให้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ พระพุทธองค์สอนให้เราแค่มีสติแค่นั้นแหละ ถ้ามีสติทุกอย่างกรรมมันก็สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหม มันก็กั้นความชั่วที่มันไม่ดีให้ได้เพราะว่าสติเราสร้างเรามีสติขึ้นมาใหม่เนี่ยสิ่งดีๆก็จะผ่านเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีมันก็หยุดไว้เท่านั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่ให้ผล นะ มันต้องให้ผลตราบใดที่เรายังมีชีวิตร่างกายอยู่นะมันต้องให้ผลอยู่ เข้าใจไหมแม่ เดี๋ยวแม่ ไม่ต้องไปลอยแล้วนะ ไปลอยไม่ต้องไปลอยมันเสียเวลาใช่ปะ เอาตัวเองเนี่ยนะ ลอย ตนเองให้พ้นจากความเห็นแก่ตัว พ้นจากความคิดที่ไม่ดีพ้นจากความเป็นตัวตนความเป็นตัวกูนะ เอาตรงนี้ลอยออกไป ไอ้รอยผมรอยเล็บอะไรอย่าไปลอย